เหมือนจะใหญ่ครับตัวนี้ กราบสวัสดีครับ ก็วันนี้พามาหาปลาไหลกันเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูกันว่าหมายนี้จะเป็นยังไง เป็นข้าวเล็กครับกับในร่องทั่วไปไปครับ เหมือนเคยมาหาไปแล้วรอบนึงครับ เดี๋ยวว่ามันนานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันอีกว่า ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ไปเลยครับ let's go นี่ครับเหมือนเราจะเจอแล้วรูแรก เดี๋ยวเราลองใส่ไปเลย กินไม่กินค่อยว่ากันครับ นี่ต้องใส่กล้องหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนครับผูกไว้อย่างนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันก่อน หลังจากที่เราใส่รูแรกไปแล้วเนี่ยพี่ เดี๋ยวผมจะขอหาก่อน และเดี๋ยวตอนเก็บ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันว่า จะเป็นยังไงบรรยากาศในการดึงปลาไหลขึ้นจากรู ว่าจะได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้บ่ายแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดกันที่เราลงกันไว้ ว่าจะมีตัวไหมไปครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ อันนี้คันแรกครับ ยังไม่กินครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตรงนี้มีหนึ่งคันครับ ไม่แน่ใจว่ากินไหมรูอยู่ด้านในครับ เหมือนจะกินครับมีการยื้อมือครับมา มาแล้ว มาแล้วเหมือนปลาไหลแค่สวนรูอยู่ครับ มาแล้วครับสามขีดครับตัวนี้ เดี๋ยวเราเก็บใส่ถุงเนี่ยครับลวก แต้มแรกมาแล้วครับสวยๆเลยไซส์ อีกคันหนึ่งน่าจะ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ อ่าเอาเรื่องครับสายตึงออกนอกรู เหมือนปลาไปพันหญ้าอยู่ด้านนอกครับ นั่นครับดึงออกนอกรูจริงด้วย ไม่รู้ปลาไหลหรือเปล่า ไม่ปลาไหลก็ปลาแล้วครับ คงต้องถอดรองเท้าลงแล้วนะครับ กลางนี้ อ่าปลาช่อน <laughs> ผิดคาดครับตัวนี้ ปลาช่อนเล็ก <laughs> ใส่ปลาไหลได้ปลาช่อน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ใต้ร่มไม้มีคันครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ไม่รู้ว่ากินไหม อ่ายังไม่กินครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อครับ เหมือนจะกินนะครับคันนี้ มีอาการครับมีอาการ อ่า เอาเรื่องครับน่าจะกินอยู่ครับตอนนี้ มาครับมาแล้วน้ำหยบๆมาแล้ว อ่ากินไม่อยู่ ดึงสายไปตึงเปี้ยเลยครับ ปลาน่าจะละก่อน เดี๋ยว เราไปดูกันต่อข้างหน้า อ่าคันนี้มีอาการครับมีอาการ เหมือนสายหายอยู่ครับ เดี๋ยวเราลองลุ้นกันดู มาครับมาแล้วมาแล้วหูปลาไหลตัวรูอยู่ ปลาประมาณสี่ขีดครับตัวนี้ ไซส์สวยนะครับ รวบใส่ถุงให้จังหวะนี้ แต้มที่สองมาแล้ว เดี๋ยวเราไปโดนต่อฮะ คันนี้เหมือนมีอาการกินอยู่ครับ นี่ครับใส่ไป สายตึงๆตึงเข้ารูมาแล้ว แต่ไม่รู้จะอยู่ไหม เหมือนอยู่ครับเหมือนอยู่ มาครับมา มาแล้ว มาแล้วครับ น่าจะไซส์เขื่อง มามาแล้ว อ่า สี่ขีดครับตัวนี้ได้อยู่ ดิ้น ตัวแรกก็กบดู นี่แรงมากครับตัวนี้ ยังเคืองเลยครับกำลังแกงครับไซส์นี้ พันหญ้า รวบใส่ถุง เดี๋ยวเราไปโดนต่อ มีด้านหน้านี้หนึ่งคันครับ ไม่แน่ใจว่ากินไหม อ่าเอาเรื่องครับ มีรอยสายตึงเข้าไปในรูอยู่ครับ อืมสายตึงครับ เดี๋ยวเราลอง ดึงดูเลย ว่า มาครับมาอยู่มาอยู่ มาอยู่ครับ เหมือนบาดดินครับปลาเข้ามาในคันนี่ ขอรัดเลยแล้วกัน น่าจะไซส์มีไซส์นะครับตัวนี้ อื้อหือ ปลา แปด แปดเก้าขีดโอ้โห ตัวสั้นปุกลุกแต่อ้วนบักเลยครับ โอ้โหอย่างใหญ่เลย แปดขีดน่าจะมีครับแปดถึงเก้าขีด โอ้โหนานๆจะได้ทักทีครับอย่างนี้ ยังใหญ่เลย ครับ โอ้โห แจ๋วครับพี่น้องแจ๋ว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  ไปครับเดี๋ยวเราใส่ถุงแล้วเราไปเก็บกันต่อ นานๆจะเจอทีครับปลาไหลทุ่ง คือไซส์อย่างเคืองเลยครับ ปกติจะเจอแค่หกขีดนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้ว ตัวนี้ไปมีหลักแปดขีดเก้าขีดครับตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ มาแล้วพี่น้องหมานมือนี่ ตรงนี้ผมใส่ไว้สองรูครับ เดี๋ยวมีตรงนี้รูนึงแล้วก็ตรงนู้นอีกรู ไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีไหม แต่ดูแล้วเหมือนมีอาการนะครับ เพราะว่า สายตึงๆ เดี๋ยวลองดึงดูครับ ฮึฮึ ฮึปลาไหลออกรูน้ำ หักหัวออกรูน้ำไปแล้วครับเมื่อกี้ สายพลิกจากทางนู้นมาพลิกออกนู่นเลยครับ มาอยู่ครับมาอยู่ สวนรูอยู่ปลาไหลครับ เอ้ย ครึ่งโลโอ้โห พี่น้อง โอ้โห น้องนี้ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย น่าจะมีเกินครับ ไม่น่าจะใช่ครึ่งโลแล้ว โอ้โหพี่น้อง เอ้ย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หวานหมูครับวันนี้ เดี๋ยวเรารวบใส่ถุงแล้วไปดูกันต่อครับ ลมพัด เข้าถุงนะลูกเข้าถุง เดี๋ยวตัดสายครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ยอดยอด ดูข้างหน้าครับ ข้างหน้ามิกรู อืม นี่อยู่ตรงนี้ครับ ผมเอาดินปิดรูไว้ใส่แล้วปิดรู พอเดี๋ยว เดี๋ยวเบ็ดหายครับ <laughs> ไม่รู้ว่ากินไหม อ่ามีอาการครับมีอาการ กินอยู่ครับ กินอยู่ครับมาแล้วครับมาแล้ว อ่า ไม่ติดโอ้โหพลาดได้ไงครับเนี่ย อือหือ กินไม่ติดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับมีตรงนี้มีอีกคันหนึ่ง ไปครับ นี่ครับตรงนี้ ผมใส่ไว้อีกหนึ่งคัน ไม่แน่ใจว่ากินไหม เหมือนจะกินครับสายดึงเข้าไปข้างใน มีการครับมีการ มาครับมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อือหือ คุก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 โอ้โห แจ่มแจ่มทั้งนั้นเลยครับ ปลาครึ่งโลนะครับตัวนี้ ใสสวย เดี๋ยวเราตัดสายครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูต่อด้านหน้าครับ นี่มีอีกหนึ่งคันครับ อ่าเหมือนออกจะมีสายตึงๆครับ เพราะเนื้อสายหายไปเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับ ว่าจะตัวใหญ่ไหม ปลากินเข้าคันครับอ่าอยู่ครับอยู่ มาครับมาครับมาแล้ว อืม อืม เหมือนจะใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหเอาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาโอ้โหบลักกัก อือหือ เจ็ดขีดครับตรงนี้ อย่างใหญ่เลยครับ รวบใส่ถุงเลยครับจังหวะนี้ ไปครับ เป็นคันสุดท้ายของวันนี้ครับที่ลงไว้ ไม่แน่ใจว่ากินไหม หมดคันนี้ก็กลับบ้านครับ หึ หึ มีอาการครับมีอาการ มาครับมา มาอยู่ครับ มาครับมาครับมาแล้วมาแล้ว อือมาแล้วครับ สี่ขีดได้ตรงนี้ โอ้ย เหลืองอ๋อยเลยตัวนี้ ครับรูนี้เป็นรูสุดท้ายแล้ว ของวันนี้ เก็บเสร็จแล้วกลับบ้านครับตอนนี้ก็คือน่าจะบ่ายเกือบบ่ายสามแล้วครับ ไซส์สวยๆครับตรงนี้ ไปครับ หมดคันสุดท้ายเรา เดินทางกลับกันครับ สำหรับ วันนี้น่าจะพอได้อยู่ครับ สี่โลไปต้องมีครับนี่ โมไปทีครับ <laughs> ก็ มาวันนี้ปลาไหลตัวค่อนข้างที่จะเครื่องเหมือนกันครับมีสี่ขีดครึ่งโล ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีหกขีดก็มีครับไซส์สวยๆ ก็หมายก็ เป็นร่อง หนองทั่วไปครับ ที่ตอนนี้คือก็มีข้างบนที่ทำนาและตรงนี้เดี๋ยวก็คงทำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับวันนี้ก็ปลาไหลที่เราไปหามาอืม ตัวไซส์ใหญ่ๆเลยทั้งนั้นเลยครับนี่ โอ้ยตัวนี้นี่น่าจะเก้าขีดต้องมี ตัว ผัดพริกแกงแซ่บๆเป็นปลาไหลเบ็ดครับ ปลาไหลใส่เบ็ด หารูใส่เบ็ด ตัวเครื่องเครื่องทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยครับ